สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของเราค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่า ครอบครัวนั้นหมายถึงอะไร เด็กลองช่วยกันนึกดูสิคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนูชื่อหนูดีนะคะ วันนี้หนูดีจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับครอบครัวของหนูดีเองค่ะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะว่าครอบครัวของหนูดีมีใครกันบ้าง ครอบครัวหมายถึง กลุ่มบุคคล หรือสมาชิกตั้งแต่2คนขึ้นไป อาศัยอยู่รวมกันในบ้านหลังหนึ่ง และครอบครัวในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า
Family. Family.
แปลว่าครอบครัว ครอบครัวของหนูดีมีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีพี่ชาย และมีตัวหนูดี และคุณพ่อในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า
Father.
แปลว่าพ่อ
Mother.
แปลว่าแม่ นอกจากนั้นแล้วครอบครัวของหนูดีก็ยังมีคุณย่า มีคุณปู่ และคุณย่าในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า
Grandmother.
แปลว่าย่า
Grandfather.
แปลว่าปู่ แต่ในบางครอบครัวก็จะมีคุณตากับคุณยายด้วยนะคะ ครอบครัวของหนูดีก็ยังมีคุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอาด้วยค่ะ พ่อกับแม่ของหนูดีมีลูกด้วยกัน3คนค่ะ ซึ่งก็มีพี่ชาย มีตัวหนูดี และมีน้องคนเล็ก และลูกชายในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า
Son.
แปลว่าลูกชาย
Daughter.
แปลว่าลูกสาว
Baby.
แปลว่าเด็กอ่อนหรือเด็กทารก และสำหรับกิจกรรมในครอบครัวที่หนูดีมักจะทำสม่ำเสมอเวลาอยู่บ้าน ก็คือการรับประทานอาหารร่วมกับคุณพ่อคุณแม่และพี่ชาย กิจกรรมต่อไปก็คือ วิ่งเล่น หนูดีมักวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่อยู่ข้างบ้าน และคุณแม่ก็จะมีเพื่อนข้างบ้านด้วยนะคะ คุณแม่มักชอบออกมาคุยกับเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ และในบางทีหนูดีกับครอบครัวก็จะพากันไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนค่ะ และในบางครั้งหนูดี พี่ชาย และคุณพ่อกับคุณแม่ก็พากันไปเดินเล่นที่หน้าบ้านค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะ เวลาอยู่บ้านได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกับครอบครัวบ้างเอ่ย กิจกรรมท้ายคลิปการสอน ให้เด็กๆวาดภาพครอบครัว หรือภาพกิจกรรมที่เด็กๆทำร่วมกับครอบครัว ใส่สมุดที่คุณครูแจกให้ ส่งงานทางไลน์กลุ่มห้องเรียนค่ะ